ยังไบกกินยังอะกินยังจ้ากอดกอไม่อียง่เอียงแม่กับสันบอกพอกระุกจ้ากันเลยเขาซื้อมาเขาซื่อมาผาป่วมเสียหนาหรอพ่วมเสียหนา่วมปูดอกไม้ต่ว่าเขาสูงแม่กับสันมากสุดไเขาว่าแม่กับนตัวรปุ๊กดอกไมลงเปิดเบิ่ง อุ่สันสันในลีมึงแม่นีอุ่นสันเป็สันแม่ก็สันในลีพี่น้องมึงแม่หนิไม่เคยใส่เลยหนิอโอ้สันเอ้าคือสันเลยวะมันมุนได้ครื่องไม่ได้รถอ่ะเอาไปก่อนเนือดองมันมุนได้่ปะขาวได้ได้ได้ มุนคือสมุนได้เลยเีในบึงแมงแมงกับสั้นพี่น้องบูจักจีใสเว่าใส่ยังว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์เออเขามีโทรศัพท์โทรศัเอาโทรศัพท์มาใสหนูสั้นดี่บ้างไ่มเบิ่งเโทรสิลองใส่กับโทรศัพท์มันจะเป็นยังไงโทรศัพท์ไปนเอาโทรศัพท์มาใส่ก่อนสิลองใส่กับโทรศัพท์เขาดึงยังไงวะ ซื้อว่ะคือสิแมนพี่น้องรู้ไหมพููเป้งรู้ไหมพูดููดูกระชันนในลีนี่พี่น้องเบิ่งดินซ้ำงูถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงไมตีเอามาจะได้มาเเอาคือเอาคือตายและเออ องเเกปปนระบาดนีกันสั่นหรือเพิ่มสั่นเนี <S <S ่ยฮะตอนเพิ่มสั่นไรตัวเนี่ยนี่เผื่มสั่น มอก่อนบุป่นพี่น้องเปิดไฟ ได้เลยนาะได้เลยพี่น้องกำลังเฮ็ดได้เบิง่งแมโสะโพงมาไล่รถด,ดีดิป้าฝนโอ้โหมันมีแนวเหลี่ยม oh, <no. S 1> ดิ Oh no มีแนวเหลี่ยวพี่น้งอ,องมันจะลงกาลงก่อนถ้าตูดขึ้นตัวนี้มันก็ลงเด็กโอ้ขาดอันนี้สมใจพ่อซื้อมาใส่ดีดิด ผมเคยได้อีพี่น้องบังแม่นีสั่นเลยอยู่เ oh. ด้อซีอวยให้เด้อช่วยให้เบ่งอุ้สะโพงมอไหลลดตอกกลวยอีกนั่นยังทอ,อ,อขะอันนี้ผู้สื่อก็จะได้ใจจักรีเลยคนหมักมาห้าหย่าขนาดนึงมาทำของเขาเขาว่าแพงไรผู้สื่อให้ก็คือช่วาใสมอยู่เด้อ อู้คักพี่น้องมึงแม่บดเท่านั้นพนอู้คักลอู้ได้คองดีเลยพี่น้องมึงแม่อ้วเอง่แม่บได้อวยสื่อถึนมึงแม่มันอวเอดดมวยอพี่น้องมึงแม่